ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และสนุกๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ที่จะบอกท่านผู้ชมเฉยๆ ก็นะ เป็นเรื่องที่แบบทุกคนต้องเจออะ ทุกคนต้องเจอ 100% หรือ 1,000,000% หรือว่าทุกคนต้องเจอบนโลกนี้ นั่นคือมนุษย์ป้า ที่มันไปเสือกชาวบ้านชาวช่องไปทั่วเลย แล้วเมื่อวานเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น นั่นคือมีคนใครก็ไม่รู้ มาบอกว่าแม่ผมมีผัวใหม่ แหมห่านี่ มาถามกูก่อนนี่ มึงรู้ แหม น่ากระทืบชิบหายเลยนะ แล้วก็อีกคนนึง ผมเจอไอ้ป้านั่นอีกคนนึงซึ่งมาสืบตอนเช้า ซึ่งที่เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นได้เพราะผมเรียกเพื่อน ผมเห็นถังขยะมันล้มอ่ะ มันล้มได้ไงก็ไม่รู้นะ แล้วผมก็เลยเรียกเพื่อน คือแบบมันไม่ได้ล้มแค่ถังเดียวนะ มันล้มหลายหลายเลยอ่ะ โคตรเยอะ มันก็ไม่ใช่เบาๆนะ มันเหล็ก ทำจากเหล็กล้วนๆเลยที่นะอีกเนี่ย มันจะบาดมือด้วยเนาะอย่างเนี้ย ผมก็เลยเรียกเพื่อนมาช่วย แล้วป้าจากไหนไม่รู้ ปั่นจักรยานมาแม่งด่าเฉยเลย อยากรู้จริงว่ากูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มันไหม ก็ไม่รู้นะว่ามันไม่ได้ด่ากูนี่ หรือว่าแซวกูนี่ แม่งเอ้ย จะตายไงไม่รู้ วิธีแก้ผมมีครับ เอาพาด เอาเหี้ยอะไรก็ได้ เอาเทปหรือว่าเอาควยอะไรก็มึง อะไรอะไรของมึงอะ ไปแปะไว้ใส่ปากมัน มันให้มันหุบปากสักที เออ ไม่ต้องแซวคนอื่น จบคลิปเพียงเท่านี้